ำท่วมครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงการเดินทางลงพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ในครั้งนี้นะครับว่าเป็นการเดินทางมาตรวจเยี่ยมพร้อมกับมอบโอวาทและของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งตลอดปีที่ผ่านมาได้ปฏิบัติภารกิจที่ได้มอบหมายให้สำเร็จเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาจนได้รับคำขอบคุณและการชื่นชมจากนายกรัฐมนตรีและประชาชนจึงนำคำขอบคุณดังกล่าวมาส่งมอบให้กับกำลังพลด้วยตนเองส่วนในเรื่องการเตรียมความพร้อมด้านอื่นๆถือว่าเป็นเรื่องปกติครับเพราะทหารต้องมีความพร้อมในการรับสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอทั้งภัยคุกคามรูปแบบใหม่หรือว่าเหตุภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆซึ่งผู้บัญชาการทหารบกยังกล่าวอีกนะครับว่าการเดินทางในครั้งนี้ได้มาตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของกำลังพลซึ่งในส่วนของกองทัพบกจะดำเนินการเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของกำลังพลและครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งก็จะดูแลในทุกภาคส่วนของกองทัพภาคและหน่วยงานต่างๆที่สำคัญที่สุดครับทางนโยบายของกองทัพบกจะเน้นการทำให้กองทัพปราศจากยาเสพติดและให้ยึดแนวพระราชดำรัสปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตเพื่อจะได้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ครับ
ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปตัวเลขพื้นที่ที่ประกาศให้เป็นพื้นที่